การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กว่า หกร้อย ล้านคน มีความเชื่อมโยงใกล้ชิดยิ่งขึ้น เอ อี ซี นั้นจะเกิดการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการค้าระหว่างประเทศ จึงได้จัดทำโครงการห้องสุกุมารี เพื่อสร้างความตระหนัก รู้เรื่องอะไร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหน่วยงานหลักในการประสานงานด้านประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสมาชิก และการเคลื่อนย้ายบุคลากรวิชาชีพที่สำคัญ ได้ส่งมอบเป็นแห่งที่เก้า บัดนี้ได้โอกาสอันสมควรแล้ว ผมขอมอบห้องสมุดอาเซียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
สักครู่ครับอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม คู่ครับขอภาพ ครับ พร้อมครับ สักครู่ครับขอท่านทุกท่าน
หนึ่งตัดครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
ขออนุญาตพาท่าน ชมนิทรรศการสักเล็กน้อย เราจะเล่าสังเกตนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรานำเรื่องเกี่ยวกับการด้านวิชาชีพ เราจะมีหมอมีนัก เราจะมีสองด้านบอร์ดนี้ก็สามารถเดินวนได้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านหลังด้วยด้านหลังด้วยนะนำเสนอด้วยครับ เผื่อลูกๆมหาวิทยาลัยจะสนใจร่วมเป็น เคลื่อนย้ายได้ครับสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเราเอาตัวย่อศัพท์เศรษฐกิจต่างๆที่เกี่ยวกับอาเซียนมาเป็นตัวย่อจาก A to Z ครับ จะได้เข้าใจง่ายว่า
แล้วเราจะเป็นคู่แข่งกับมาเลเซียสิงคโปร์อะไรทำนองนั้น One community ใช่ไหม
ด้านนี้ครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นบอร์ด ตัวกระทรวงครับ
ผู้อาวุโส ขอต้อนรับสู่เนเธอร์แลนด์
นะครับสวยงามมาก
ความไม่ดีเสรี นั่นแปล
ว่า Association of Southeast Asian Nations คือการ ตามไป
ครับ เจรจาเอ่อผมอยากรู้ความเป็นมาของอาเซียนก่อนนะครับ
นี่คือสัญลักษณ์ของอาเซียน เป็นประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ของไทย และมีความหลากหลายทางด้าน ลาว พม่า และกัมพูชา ทยอยเข้าเป็นสมาชิกในภายหลัง เอาล่ะ ไปดูกันดีกว่า อินเดียเป็นประเทศที่มีขนาดและจำนวนประชากรมากที่สุดในกลุ่ม หก ประเทศบรูไนตั้งชื่อเต็มคือ
อาจารย์เจ้าขาหนูคืนอันนี้ชิ้นหนึ่งก่อนนะฮะ
ได้ค่ะวางบนโต๊ะ เสริมความสามารถทางการค้าสินค้าระหว่างกัน โดยการเร่งรัดการลดภาษีสินค้าและ